Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ รู้จักยอห์น สาวกที่พระเยซูทรงรัก วันที่หนึ่ง เริ่มต้นรู้จักยอห์น ในพระธรรมมัทธิวบทที่สี่ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เมื่อพระองค์เสด็จต่อไป ก็ทรงเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบ บุตรเสเบดี กับยอห์นน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีผู้เป็นบิดา พระองค์ก็ทรงเรียกพวกเขา พวกเขาจึงละทิ้งเรือและลาบิดาของพวกเขาตามพระองค์ไปทันที อัครสาวกยอห์นซึ่งมักเรียกกันว่าสาวกที่พระเยซูทรงรัก ถือเป็นบุคคลที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นและเป็นที่เคารพนับถือในประวัติศาสตร์คริสเตียน ยอห์นเกิดที่หมู่บ้านชาวประมง ชื่อเบธไซดา การเดินทางของยอห์นกับพระเยซูเริ่มต้นด้วยการทรงเรียกง่ายๆที่ริมทะเลสาบกาลิลี ความเต็มใจของเขาที่จะละทิ้งอวนและเดินติดตามพระคริสต์ นี่เองที่เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์อันแสนลึกซึ้งกับพระเจ้า ยอห์นได้กลายเป็นสาวกวงในของพระเยซู เป็นพยานถึงการอัศจรรย์ การจำแลงพระกาย และความทุกข์ทรมานที่สวนเกทเสมนี ความใกล้ชิดที่ยอห์นมีต่อพระคริสต์ปรากฏชัดในช่วงอาหารค่ำมื้อสุดท้ายที่เขาได้เอนตัวลงบนพระสวงของพระเยซู ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์แห่งความใกล้ชิดและความไว้วางใจอย่างยิ่ง ความสัมพันธ์นี้ยิ่งปรากฏชัดที่เบื้องล่างของกางเขน เมื่อพระเยซูทรงฝากมารี มารดาของพระองค์ให้ยอห์นช่วยดูแล ในพระธรรมยอห์นบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เจ็ด สาวกคนที่พระเยซูทรงรัก บอกเปโตรว่า เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อเปโตรได้ยินว่าเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็หยิบเสื้อมาสวม เพราะถอดเสื้อและตัวเปล่าอยู่ แล้วก็กระโดดลงทะเล หลังจากการฟื้นคืนพระชนของพระคริสต์ ยอห์นได้กลายเป็นเสาหลักของคริสตจักรในยุคแรก เขาเขียนหนังสือในพันธสัญญาใหม่ห้าเล่ม ได้แก่ พระกิตติคุณยอห์น จดหมายฝากสามฉบับ คือยอห์นเล่มที่หนึ่ง สอง และสาม และสุดท้ายคือหนังสือวิวรณ์ งานเขียนทั้งหมดของเขาเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจอันลึกซึ้งเกี่ยวกับธรรมชาติความรักของพระเจ้า และความสำคัญของความเชื่อในพระคริสต์ มรดกของยอห์นขยายไปไกลกว่างานเขียนของเขา ชีวิตของยอห์นแสดงให้เห็นถึงความจงรักภักดีอันแน่วแน่ ความเข้าใจลึกซึ้งในฝ่ายวิญญาณ และความรักที่ติดสนิทในพระคริสต์ ประวัติศาสตร์คริสตจักรบันทึกว่ายอห์นมีชีวิตอยู่จนถึงวัยชรา โดยเขาได้ทิ้งมรดกที่ไม่มีวันลืมเลือนได้ไว้ในชุมชนคริสเตียนยุคแรก คำว่า สาวกที่พระเยซูทรงรัก ยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความใกล้ชิดในการเป็นสาวกและการเปิดเผยอันลึกซึ้งในประวัติศาสตร์คริสเตียน ในพระธรรมวิวรณ์บทที่หนึ่งข้อที่เก้า ข้าพเจ้าคือยอห์นพี่น้องของท่านทั้งหลาย ผู้มีส่วนร่วมในความยากลำบากและในอาณาจักรและในความทรหดอดทนในพระเยซู ข้าพเจ้ามาอยู่ที่เกาะปัตมอส เพราะเหตุพระวจนะของพระเจ้าและคำพยานของพระเยซู สิ่งที่ต้องใคร่ครวญและสะท้อนคิดในวันนี้ เมื่อพูดถึงยอห์นสาวกของพระเยซู เรามักจะนึกถึงเหตุการณ์หรือลักษณะชีวิตแบบใด
We've always been proven true. Still the world it
อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะเลียนแบบจากชีวิตของยอห์น
tries to make us numb, but our
ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระบิดาที่รัก เราสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงเรียกเราให้ได้มีความสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้ง เราขอบคุณพระองค์ที่ทรงนำเราให้เข้าใกล้ ให้ติดสนิทในความรัก อันไม่มีเงื่อนไขของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการติดสนิท การได้อยู่กับพระองค์และรู้จักพระองค์เป็นการส่วนตัว ขอทรงช่วยให้เราได้เรียนรู้จากชีวิตของยอห์น เพื่อเราจะเรียกตัวเองได้อย่างมั่นใจว่า เราเป็นสาวกที่พระองค์ทรงรัก เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน
Never ceasing, our love grows, ever increasing. I won't let you go. We were made, we were made for each other.